SNKR TODAY รองเท้าวันนี้ขอแนะนำ Adizero Boston 13 รองเท้าวิ่งใส่ซ้อมรุ่นใหม่จาก adidas นะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ได้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาจาก Boston 12 แต่ว่ายังมีsilhouette โครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่นะครับผมโดยรุ่นนี้นะครับ Upper เนี่ยจะเป็นผ้าตาข่าย Engineer Mesh นะครับมีความเบาบาง ระบายอากาศได้ดีนะครับผมมีความโปร่งชัดเจนนะครับตรงกลางเท้าเนี่ยเห็นความโปร่งได้เลยนะครับส้นเท้ามาพร้อมกับ Heel Counter นะครับแผ่นบางๆ จะช่วยล็อกกระชับส้นเท้า ลิ้นรองเท้ากำลังดีนะครับ แล้วก็มีแถบ Adizero นะครับ ปลายเท้าเนี่ยมาพร้อมกับแผ่นเคลือบนะครับสำหรับเสริมโครงสร้างต่างๆนะครับผม ส่วนพื้นชั้นกลางเนี่ยก็ยังคงมาพร้อมกับ Lightstrike Pro แล้วก็ Lightstrike 2.0 นะ แต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ย Lightstrike Pro จะเพิ่มมาอีก 13%ส่วนความหนาของพื้นเนี่ยจะถูกลดลงเหลือ 36มิลลิเมตรแล้วนะครับผม แล้วก็ยังคงมาพร้อมกับ Energy Rod 2.0 นะครับ เป็นแกนที่วางตามรูปกระดูกเท้าสำหรับช่วยเสริมความมั่นคงแล้วก็แรงส่งคืนนะครับ พื้นชั้นนอกเนี่ยมียาง Continental ตรงปลายเท้า แล้วก็ใช้ Light Traction นะครับ ที่ก่อนหน้านี้อยู่บน Adios Pro 4 เนี่ย ตอนนี้ก็มาอยู่กับ Boston 13 แล้วนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารองเท้าสายซ้อมเนี่ย เอาไว้สับมันๆนะครับ พื้นไม่ได้หนามาก ใส่วิ่งแล้วก็มั่นคง adidas Adizero Boston 13 รุ่นนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะ ส่วนรีวิวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวรอติดตามกันนะ